เปลี่ยนอารมณ์ดีกว่านะคะ ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ ก็ไปเจอพี่หมากมาค่ะ จากงาน
ค่ะ
T-Pop Festival ซึ่งงานนี้ก็มีหลายคนมาก แต่รายการของเราจะเพิ่มเป็น1ชั่วโมงเร็วนี้ใช่ไหมคะ ก็เลยเก็บพวกแก๊งพี่กันพี่อะไรเงี้ยไว้ตรงนู้นนะ
ค่ะ อืม
แต่เราหยิบพี่หมากมาก่อนค่ะนี่จะเรียนจบแล้วนะคะ
ค่ะ เขาเรียนจบแล้ว
ที่คณะบริหารนะคะม.รังสิต
แปลกนะคะพี่ปกติเนี่ยดาราเขาจะเรียนนิเทศกัน
ค่ะ ใช่แต่นี้เรียนบริหารนะคะ ก็ 6 ปีแล้วค่ะ ซึ่งภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพที่คิมเบอรี่นะคะ ซึ่งคิมก็ทำให้พี่หมากอะค่ะ ก็จริงๆก็ congratulation เขาอะค่ะ จริงๆหมากกับยาย่า คิมกับยาย่าอย่าคุยกันบ่อยเพราะเสียงมันจะสายสองแล้วมันจะเบียดกันเคยเห็นรถเมล์ใช่ไหมคะสายสองกับสายสามมันเบียดกันอย่างเงี้ย
คิม อืม เออ ค่ะ มันเบียดกัน
คิมว่าไงยาย่าก็ว่างั้นแหละ ก็ดีใจกับพี่เขาด้วย
อืม ก็เลยได้มากกี้มาอยู่ตรงกลาง
ใช่ ซึ่งมากกี้ก็ไปกับป๊อกเลยเอาแล้วมิ้นท์ล่ะ
เออ มินฮะ
ไม่ดาวิกาไงเธอโอ๊ยตายละ
เอาข้ามช่องเลยเหรอคะพี่
ใช่เดี๋ยวว่าตอนนี้เราไปฟังหมากกันดีกว่านะคะ รวมไปถึงความสวีทของคิมเบอรี่ด้วยค่ะ จัดเต็มให้แฟนคลับ MK ได้ฟินเลยค่ะ รอนานมาก
นานมาก
ค่ะจนเรียนจบแล้วอะ
สัมภาษณ์แต่กันอ่ะ
ไม่ ตื่นเต้นจบแล้วแน่นอนรับปริญญาวันไหนคะ
ครับผมก็รับปริญญาธันวาครับอีก6 เดือนนานเหมือนกัน
เป็นบัณฑิตที่แบบดูคูลนะชอบหัวยุ่งๆอ่ะ
ก็แก่แล้วไง <laughs> ก็จริงๆแล้ววันมันยังไม่กำหนดเลยครับไม่รู้ว่า ทางมหาลัยเขาจัดเขาเข้มงวดหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าคงไปได้แหละสักวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งคณะบริหารการตลาดครับที่ม.รังสิตครับ
ค่ะก่อนเห็นภาพ กับน้องหมาน่ารักจัง
อ๋อกับน้องหมาเหรอ
หมาพี่หมาก
ใช่ก็วันไหนวันนี้หรือเมื่อวาน
วันนี้มา
วันนี้เหรอวันนี้ก็ถ่ายกับแฮมเมอร์ครับ ถ่ายกับแฮมเมอร์
โตแล้วอะ
โตแล้วอ้วนมาก
เห็นคิมก็ชอบหมาก
ใช่ครับก็แฮมเมอร์จริงๆก็เป็นหมาของคิมครับก็ผัดกันเลี้ยงใช่ผัดกันเลี้ยง
แล้วก็จำได้
จำได้จำแข็งแรงมากแข็งแรงมากช่วงนี้ก็เข้าฟิตเนสประจำครับก็ว่างจาก เรียนแล้วก็เอาเวลาไปเข้าฟิตเนสบ้างไปถ่ายละครบ้าง
ก็คือในโอกาสที่เขาเรียนจบแล้ว แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะทำงานหนักมากเขาก็เลยอยากจะลงแบบว่าเขาเก่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยอมรับในฝีมือของเขาจริงๆที่เขาแบบสามารถจบได้แล้ว <laughs> ยังไม่มีค่ะ ตอนนี้ยังไม่มี เพราะเขาก็กว่าจะรับก็ธันวามั้งคะ ก็เขาก็เป็นเพื่อนที่ดีของเราอะค่ะ ก็เลยอยากลงให้กำลังใจเขา ก็ไม่ได้แบบ celebrate อะไรขนาดนั้นอะก็แค่ทานข้าวปกติ ได้ก็ เขาก็เป็นอยู่ <laughs> ติวคงติวไม่ได้แล้วค่ะ <laughs> เราเรียนกันคนละวิชาด้วยค่ะ ก็จะเป็นกำลังใจแบบนี้อะค่ะ ให้เขาก็ขอบคุณนะคะเขาก็ไลน์มาขอบคุณค่ะ แค่รู้ว่าเรียนจบก็พอแล้วมั้งค่ะ คิดว่าน่าจะอีกสักพักหนึ่งอะค่ะเพราะตอนนี้คือต่างคนต่างถ่ายละครคนละสองเรื่องเลยอะค่ะ ก็เลยยังไม่มีเวลาจะถ่ายรูปเลย ไม่มีค่ะ ไม่มีต้องถามพี่หมาค่ะว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยสแกนรูปเหรอคะ ไม่ได้อัดเป็นกรอบอะเหรอคะ จริงๆเขาเป็นคนที่ชอบกักรูปมากเลยนะคะเราก็ไม่รู้ว่ามีรูปอะไรสวยๆแล้วที่เขาจะส่งมาให้เราคือรูปที่เราบอกว่าอันนี้จะเอาอันนี้จะเอาแต่เขาไม่เคยส่งหมดเพราะว่าทำงานทั้งคู่เลยค่ะ
มากกี้กับย่าอะไรอย่างเนี้ยแบบ
ค่ะจริงๆมีข่าวกับยาย่ามากกี้อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ
อืม
เลิกคบกันเถอะค่ะมาคบกับพวกเราค่ะเพราะว่ากลุ่มเราดีมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
รักไม่ยุ่งมุ่งแต่ทำงานเพื่อพี่ติ๋มนะคะของเราเท่านั้นค่ะ
จริงๆถ้าสมมติว่าคิมมาอยู่กลุ่มเรานะคะก็ดีนะคะ
ทำไมคะ ทำไมคะ
เราจะได้ให้คิมหลอกเราจะกินเอง
อุ้ยจริงเหรอหลอกผู้ชายมาหรอ
ไม่ใช่เออ
ไม่แต่อันดับแรกถ้าอยู่กลุ่มเราเราต้องเปลี่ยนเสียงก่อนเธอพูดได้ไหมอะ
อะไรนะคะ
อ่ะไปดูกันต่อพี่ฤทธิ์นี่จะบอกว่าเรา exclusive มากเลยนะคะ
ทำไมคะพี่
เขามางานอีเวนต์แล้วเราก็ไปตามเขาวันเสาร์ไม่สบายก็ไปสัมภาษณ์ที่ข้างห้างเลยนะคะก็ได้ความว่าพี่โตโน่เนี่ยโทรปรึกษาพี่ฤทธิ์ตลอดเลยนะคะ
อืม ค่ะ อืม อุ๊ยตายแล้วพี่ใช้คำว่าโทรปรึกษา
ใช่ โทรเขาเรียกว่าโทรมาเล่าให้ฟัง
อ๋ อ พี่ฤทธิ์เนี่ยเขาเรียนในเรื่องของหมอ
ค่ะ ใช่นะคะ
พอพอเรียนของเรื่องของหมอปุ๊บคนเราเนี่ยมี
ค่ะ
แป๊บแป๊บหนึ่งนะคะ
พอเสียง
คือบ้านไหนเขาแห่ขันหมากอะคะ
คืออย่างงี้ก็ได้แหละปรึกษาหารือกันรวมไปถึงคอนเสิร์ตด้วยหลายคนบอกพี่ฤทธิ์เรียนหมอแล้วจะมาขึ้นคอนเสิร์ตได้หรือเปล่า
อืม ค่ะ
มาขึ้นได้แน่นอนนะคะเพราะเขาเรียนแบบทางแบบว่าเหมือนแบบ อินเตอร์อินฟราเรด
คืออะไรคะ
<laughs> ประชุมผ่านหน้าจออะไรอย่างงี้รวมไปถึงให้จุใจไปดูพี่กันด้วยจากล่าสุด
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวนี้เขาเรียนผ่านสกาย
ใช่นะคะนี่พี่กันวันนี้ที่มาเปิดตัวผู้ชายเนี่ยแหละค่ะ6คนไม่มีพี่ฤทธิ์มาไงนี่นะคะสำหรับคอนเสิร์ต
อะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
Seven Wonder
โอ้ยตายแล้ว
ก็พี่กันโชว์กล้ามนะคะ
อือหือ
กล้ามใหญ่มากเขินมากจริงๆแล้วก็จะบอกว่า คอนเสิร์ตเพิ่มรอบนะอ๋อนะคะจากวันที่4เป็นวันที่5นะคะแล้วบรรยากาศ
ค่ะ อืมเพิ่มหรือว่าเลื่อนรอบ
เพิ่มนี่นะคะก็มากันโหเลือกเอาเลยค่ะว่าจะเอาใครนะคะ
เพิ่มใช่ไหม จริงๆแล้วถ้าให้หนูเลือกจริงๆนะคะ
แกงส้มพี่ฮั่นเดี๋ยวให้ดูวันอื่นเนาะพี่กั้ง
เลือกตั้ม
เพราะว่า
เพราะว่าน่าจะได้สุดแล้วแหละ
เมา
โอกาสได้น่าจะมีมาก
เธอนี่เราตั้งใจทำงานมากเลยนะคะเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าระหว่างพี่กันกับพี่ฤทธิ์นี่เนี่ยพี่ฤทธิ์ก็มานะแต่มาเป็นตัวแท่งแต่เราได้สัมภาษณ์ดีไหม
ค่ะ เออ เฮ้
ที่แรกของประเทศไทยต้องติดตามชมนะคะเอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าฤทธิ์กับกันค่ะ
ค่ะ
โอ้วันนี้สีชมพูมา
ใช่
เปิดเทอมอยู่ตอนนี้
เปิดเทอมครับ เปิดเทอมแล้ว แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มีงานก็ลงมาอย่างเงี้ยครับ ตอนเย็นก็กลับเลยใช่ฮะ ขึ้นเครื่องไม่ทันอีกก็รถตู้กลับเหมือนเดิม
เหนื่อยหน่อยเนาะ
ก็ไม่เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยเยอะ
<laughs> เหนื่อยมาก อ๋อใช่ เดี๋ยวจะมีแถลงข่าว
อันนี้ confirm
โชว์มาแน่นอน แต่ว่าวันแถลงข่าวไม่ได้ไป คณะแพทย์ลาเรียนยากมาก วันโชว์มาจริงๆ <laughs> ตัวจริงมา
ไม่ต้องห่วงเนาะ
ไม่ต้องห่วง เพราะว่ายังไงก็เต็มที่อยู่ดีนะครับ บอกว่ายังไม่ตอบดีกว่า ให้ลุ้นเอาเพราะว่าเนื่องจากคอนเสิร์ตนี้เนี่ยได้ขึ้นด้วยกัน3คนหนึ่งในเวทีเดียวกันเนี่ยนี่ก็ดีใจแล้วนะ
มันหาโอกาสยากเนาะ
ใช่ครับไม่คิดด้วยซ้ำว่าจะมีโอกาส ได้
ได้มาเจอกัน
มารวมกันเป็น3คนในคอนเสิร์ตนี้ แต่ว่าถ้าถามว่ามี part อะไรในนั้นไหมเนี่ยต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งถ้าบอกก็ไม่สนุก
พี่ชายเราให้กำลังใจ
<laughs> จริงๆเนี่ยลิก็ไม่ค่อยได้ติดตาม
ค่ะ
นะฮะไม่ได้ติดตามข่าวเพราะว่าเปิดเทอมปุ๊บลิก็ไม่ได้ดูข่าวเลยนะครับแต่ก็ได้คุยกัน
พอเปิดเทอมพอดีเนาะ
ได้คุยกันแบบไม่ได้ดูจากข่าวอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเข้าใจมากกว่าสิ่งที่ข่าวออกไปมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็คือ พี่โน่โทรมาคุยด้วยอะไรเงี้ยโทรมาคุยมา
ปรึกษา
ไม่ได้ปรึกษาหรอกเขาไม่ปรึกษาหรอกเพราะลิศไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่าอะไรเท่าเขาอะไรเงี้ยคือเขาก็เหมือนโทรมาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้สิ่งที่คนข้างนอกมองตอนนี้เป็นอย่างนี้ แต่ความจริงอ่ะเขารู้สึกยังไงอยู่เขามีอะไรไม่สบายใจอยู่บ้างหรือว่าเขา
เขารู้สึกยังไงเนาะเขาก็เล่าให้น้องฟัง
ก็โทร เล่าให้เราฟังแบบที่เราไม่ได้จะต้องฟังจากข่าวซึ่งตอนนี้ลิศไม่ดูข่าวเลยไม่ได้ดู
ว่ามันมีอะไรยังไง
ข่าวเลยเพราะว่าลิศฟังจากพี่ลิศก็จบแล้ว
ซ้อมไว้ไงเดี๋ยวพอไปจะต้องถอดหมดเลย
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ วันนี้ก็เป็นมาแถลงข่าวนะครับผมแถลงข่าวแล้วก็ขายบัตรวันแรกกับ Seven Wonders นะครับผม7สิ่งมหัศจรรย์ที่เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราทั้ง7คนก็ได้มีโอกาส
แต่ข่าว ค่ะ อ่า
ทำคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็น
ค่ะ
production ที่ได้บอกว่าเราทั้ง7คนไม่เคยทำมาก่อนฉากแสงสีอลังการมากแล้วก็โชว์ทุกโชว์เนี่ยรับรองว่าจัดเต็มแน่นอนจริงๆ
ค่ะนี่ก็เลยเป็นพลังรักใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์แต่ละสิ่งที่แบบว่าแต่ละคนก็จะมีพลังของแต่ละคน
อ่า
ของผมเนี่ยเป็นพลังแห่งความรัก
ค่ะเพราะว่า
นะที่มีให้กับพี่แจ็คแล้วก็ทุกคนรักทุกคนครับ
ค่ะไอ้แขกรับเชิญเนี่ยแหละค่ะก็คือเป็นพี่ไอซ์
ไม่คืออันนี้บอกไม่ได้จริงๆ
อ่า
คือแต่ละคนที่พูดชื่อมาเนี่ยคือแค่เป็นหน้าที่ในการพูดชื่อของ
อ่า
guest แต่ละคนว่าเฮ้ยแต่ละคนจะมีแบบว่ามีใครบ้าง
แต่ถ้าว่าพี่ไอซ์ก็คือพี่กันก็ปลื้มพี่ไอซ์อยู่
ปลื้มมากครับเพราะว่าดูหนังประมาณ 4-5 รอบครับI love you I fine I fine thank you love you นะครับผมเพราะว่าได้เห็นพื้นฐานในการเต้นของ
อ่า
พี่ไอซ์แล้วเนี่ยนะฮะก็คือแบบว่าน่ารักมาก
ค่ะ
ต้องรอติดตามกัน
เสียดายเป็ดลิศไม่มาพี่เสือกันเลยอดเลย
เสียดายมาก เพราะว่าลิก็ติดเรียนครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็แบบให้ความสนใจแล้วก็ทุ่มเทกับคอนเสิร์ตนี้มากนะคุยในกลุ่มตลอดว่าพี่ครับ ผมพยายามจัดเวลาให้พี่เสาร์อาทิตย์นะครับผมอาทิตย์นี้ผมว่างปุ๊บไม่มีราวปุ๊บเนี่ยพี่ลงคิวให้ผมแน่นๆเลยนะ
อ่า
ผมจะมาซ้อมเต็มที่นะก็รับรองว่าโชว์ลิสเนี่ยไม่ drop แน่นอนนะครับก็รอติดตามกัน
ค่ะ อืมค่ะแล้ววันนี้ได้คุยกับพี่โน่ยังคะ
ครับ ทักทายเฉย
พี่โน่
ทักทายเฉย
เต็มมากเออ
นะครับทักทายเฉย <laughs> ไม่ได้คุยลงรายละเอียดเยอะ
กำลังใจเนาะ
กำลังใจตลอดครับ รอยยิ้มที่น่ารักของน้องชายคนนี้
เออ
จะเป็นกำลังใจพี่ชายเสมอนะครับ
ค่ะ
ครับแต่ว่า <laughs> พี่แจ๊คก็เตือนบ่อยนะฮะลงรูปกันตลอดเวลา ใช่ไหมฮะ ดูใน
ค่ะ
IG ก็ลงตลอดในรูปใน IG นี่ลงรูปใครเยอะสุด
พี่กัน
วันนี้มาเชียร์ใครครับ
มาเชียร์พี่กันค่ะเออดีดีนะคะคุยกันภาษาครอบครัวเดียวกันมาก
ค่ะ จริงๆแล้วเมื่อกี้
ค่ะ
คือสัมภาษณ์หรือเปล่า
<laughs> ใช่ทำบ้านเหมือนไปแบบเออเหมือนแบบเออนั่นแหละตามนั้นนะคะ
จริงๆอยากมี feel นี้กับณเดชน์อยากมี
ค่ะ
feel นี้กับมาริโอเนาะที่แบบไปนั่งคุยกัน
ใช่
มุมในห้องน้ำมืดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
มันก็ได้กันแล้วแหละเธอ